ถั่วเขียว สองร้อย กรัม เพราะถั่วงอกได้ แปดร้อย กรัมค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาถั่วเขียวใส่ตะกร้าค่ะ เรียงแบบนี้ค่ะ เรียงให้ทั่ว วางไว้ในหม้อนึ่งค่ะ วางสองชั้นค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะ รดน้ำวันละสามครั้งค่ะ กลางคืนวันละสองครั้ง รดสองวันค่ะ ตัวนี้ถั่วงอกของเรา ได้ สี่สิบห้า ชั่วโมงค่ะ มาดูกันค่ะ หน่อยาวแล้วค่ะ ไม่ต้องรอให้ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงก็ได้นะคะ ดูรากค่ะ รดน้ำได้ บ่อยๆค่ะ ก็ว่าง นำมาทำอาหารได้แล้วค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ